เลวีคือเกอร์โชม โคหาตและเมรารี เราทั้งหลายกำลังอยู่ในยุค ที่เรียกได้ว่าเป็น โอกาสที่ใกล้จะสิ้นยุคคริสตจักร และในภาวะปัจจุบันนี้ สถานการณ์ของโลก ไม่ว่าจะในประเทศต่างประเทศ ผมเองได้มีโอกาสได้ ติดตาม เรียกได้ว่า เป็นหายนะของโลก มีเกิดขึ้นทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภัยทางด้าน ดินฟ้าอากาศภัยธรรมชาติภัยทางด้านเศรษฐกิจ ภัยทางด้านเศรษฐกิจ ภัยทางด้านสังคม โรคร้าย การกันดารอาหารภัยพิบัติทุกอย่าง และก็มีสิ่งหนึ่งซึ่งเรา ทั้งหลายที่เป็นคริสเตียนต้องตระหนักว่า นอกจากภัยเหล่านั้นซึ่งเป็น โทษเป็นพิษเป็นภัยเป็นอันตรายต่อชีวิตของเราแล้ว ก็ยังมี ภัยอีกด้านหนึ่งก็คือภัยจาก ผีมารซาตานหรือที่เรียกได้ว่าเป็นศัตรู ฝ่ายจิตวิญญาณของเรา ทั้งนี้เพราะว่าเนื่องจากเวลาที่ใกล้ เวลาที่พระองค์จะเสด็จกลับมาพระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมานั้น ผู้ที่เป็นคริสเตียนผู้ที่เป็นผู้เชื่อ รวมทั้งคริสตจักร ของพระองค์ด้วย อีกด้านหนึ่งเราจะเห็นได้ว่า เรารู้เลยว่าเราทั้งหลายนั้นเป็นวิหารของพระเจ้าที่พระวิญญาณนั้นทรงสถิตอยู่ในเรา และพระองค์ไม่ต้องการให้ใครมาทำลาย วิหารนี้ เพราะฉะนั้นเป็นความจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ที่จะเฝ้าระวัง คอยป้องกัน ไม่ให้ศัตรูเข้ามา จากพระธรรมที่เราได้อ่าน เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีตในประวัติศาสตร์เมื่อ กษัตริย์ดาวิด ใกล้เวลาที่พระองค์จะ สิ้นพระชนม์ พระองค์ก็ได้ตระเตรียมทุกอย่างไว้สำหรับพระราชโอรสคือกษัตริย์โซโลมอน ในการที่จะสร้างพระนิเวศของพระเจ้า ดาวิดได้เตรียม วัสดุ แบบแปลนแผนผัง นายช่างบุคลากรทุกอย่าง รวมทั้งสถานที่ด้วย เพื่อจะให้โซโลมอนนั้นได้สร้างพระนิเวศของพระเจ้า และเรารู้แล้วว่า พระนิเวศอย่างเดียวนั้นคงไม่ได้สมบูรณ์ถ้าไม่มีผู้ที่จะปรนนิบัติรับใช้ในพระนิเวศ ด้วยเหตุนี้ในพระคำที่เราได้อ่าน ดาวิดก็ได้ทรงให้ประชุมเจ้านายทั้งสิ้นของอิสราเอล และบรรดาปุโรหิตและคนเลวี โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนเลวีหรืออยู่ในตระกูลของเลวีนั้นนับตั้งแต่อายุ30ปีขึ้นไปคือเป็นชายฉกรรจ์ เป็นผู้ใหญ่ มีประสบการณ์ในชีวิต คนเหล่านั้นก็เหมาะในการที่จะรับใช้พระเจ้าในพระนิเวศของพระเจ้า รวมทั้งสิ้น 38,000 คนด้วยกัน แล้วก็แบ่ง คนเหล่านี้ออกเป็น4กลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรก ซึ่งน่าจะเรียกได้ว่าเป็นปุโรหิต ผู้ที่จะรับใช้ โดยเฉพาะยิ่งในงานปรนนิบัติ ในงานเกี่ยวกับเครื่องบูชา ในเกี่ยวกับเรื่องการชำระ ของถวายทั้งสิ้น เป็นงานของปุโรหิต รวมทั้งสิ้น 24,000 คนด้วยกัน แล้วก็มีเลวีกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นผู้ช่วย ก็จำนวน 6,000 คน ที่จะเป็นผู้ช่วยปุโรหิตในการ ปฏิบัติรับใช้พระเจ้าในพระนิเวศด้วย แล้วก็กลุ่มที่3ที่จะพูดถึงก็คือ ผู้ที่เป็นคนเฝ้าประตู รวมทั้งผู้ที่เป็นนักร้องนักดนตรีที่จะถวายเสียงสรรเสริญพระเจ้า ทั้งสองกลุ่มหลังนี้กลุ่มละ 4,000 คน แล้วเราเห็นได้ว่า ถ้าพี่น้องอ่านต่อไปจะพบว่าเมื่อกษัตริย์โซโลมอนได้สร้างพระนิเวศของพระเจ้าเสร็จแล้วคนทั้ง 38,000 คนนี้ก็ เข้าปฏิบัติงานในหน้าที่ของตน โดยมีการเข้าเวรยาม ผลัดเปลี่ยนกันตลอดเวลาในการปฏิบัติพระเจ้า เราจึงเห็นได้ว่าหลังจากยุคของโซโลมอน สิ่งที่เกิดขึ้นใน พระวิหารนั้นก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมาย แต่สิ่งที่ผมอยากจะเน้นในเช้าวันนี้ก็คือพูดถึงเรื่องของคนเฝ้าประตูซึ่งมีจำนวน 4,000 คนด้วยกัน มีหลายยุคต่อมาในยุคกษัตริย์ของ ราชอาณาจักรยูดาห์ มีกษัตริย์บางพระองค์ได้ ปล่อยปละละเลยและก็ให้มีรูปเคารพเข้าไปวางตั้งอยู่ในพระนิเวศของพระเจ้าด้วย และพระเจ้า ทรงไม่พอพระทัยในเหตุการณ์นั้น ทั้งนี้ก็น่าจะนับได้ว่า นอกจากจะเป็นความผิดพลาดของกษัตริย์แล้วก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งก็เป็นความผิดพลาดของคนที่เฝ้าประตูด้วยที่ให้สิ่งเหล่านั้นเข้าไปอยู่ในพระนิเวศของพระเจ้า โดยที่ตัวเองได้ละเลยหรือละหลวมในหน้าที่ของตน ในรายละเอียดของผู้ที่จะปฏิบัติ เป็นคนเฝ้าประตูนั้นพี่น้องอ่านได้ในหนังสือ1พงศาวดารบทที่26 2บทถัดจากนี้ไป แต่ถ้าเราจะดูในยุคของพระเยซูคริสต์ เราก็คงจะพบเหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคงจำได้ว่าในหนังสือพระธรรมมัทธิวบทที่21พระเยซูคริสต์ได้เสด็จไปยังกรุงเยรูซาเล็ม พระคัมภีร์ก็พูดถึงว่าพระองค์ได้ทรงเข้าไปชำระพระวิหาร และพระวิหารในยุคของพระเยซูคริสต์นั้นกลับกลายเป็นที่แลกเปลี่ยนเงินตรากลับกลายเป็นที่ค้าขาย สัตวบูชา จนพระเยซูคริสต์เข้าไปทรง คว่ำโต๊ะเหล่านั้นเสียแล้วก็บอกว่า พวกท่านมาทำลายพระนิเวศของพระเจ้าซึ่งควรจะเป็นนิเวศแห่งการอธิษฐานแต่พวกท่านทั้งหลายกลับทำให้เป็นซ่องโจร ถ้ามองย้อนเข้าไปดูในยุคของกษัตริย์โซโลมอน ซึ่งดาวิดได้แต่งตั้งกำหนดคนที่จะเป็นคนเฝ้าประตูนี้ก็น่าจะพูดได้ว่า คนเฝ้าประตูเหล่านั้นไปอยู่เสียที่ไหน ทำไมให้มีสิ่งนี้เข้าไป อยู่ในพระนิเวศของพระเจ้าได้ ทำนองเดียวกันถ้าอยู่ในยุคของเราในยุคคริสตจักร ถ้าเราเป็นพระนิเวศของพระเจ้า เราตระหนักหรือไม่ว่าบางครั้ง มาร หรือพระคัมภีร์ในยุคพระคัมภีร์ใหม่ใช้คำว่าเป็นโจรหรือเป็นขโมย มีโอกาสที่จะเข้ามา ฆ่าลักและทำลาย ชีวิตของเรา แล้วเราเปิดโอกาสนั้นให้เกิดขึ้นได้อย่างไร ถ้า ขาดการเฝ้าระมัดระวัง หรือป้องกันไม่ให้โจรหรือขโมยซึ่งพยายามที่จะแอบเข้ามา ในหนังสือพระธรรมยอห์นบทที่10ข้อที่3พระเยซูคริสต์ได้เปรียบเทียบถึงเรื่องคอกแกะ แล้วก็พูดถึงว่ามีคนเฝ้าประตูที่เฝ้าระวัง ไม่ให้โจรและขโมยเข้ามา โดยเฉพาะยิ่งเข้ามาทางประตูแต่ผู้ที่จะเข้ามาได้นั้นก็คือผู้เลี้ยงที่ คนเฝ้าประตูนั้นรู้จักเสียงเป็นอย่างดีและยินดีที่จะให้ผู้เลี้ยงนั้นซึ่งเล็งถึงพระเยซูคริสต์นั้นเข้ามา แต่สำหรับโจรและขโมยหรือมารนั้นไม่ต้อนรับแน่นอน ด้วยเหตุนี้ ในเช้าวันนี้เราจึงน่าจะมาพิจารณาถึงเรื่องของบทบาทของคนที่ เป็นนายประตูหรือเป็นคนที่เฝ้าระวัง มิให้ศัตรูหรือมารนั้นพยายามที่จะเข้ามาในชีวิตของเรา เราต้องเข้าใจว่า สิ่งก่อนอื่นเรื่องการเฝ้า หรือปกป้องหรือป้องกันไม่ให้ศัตรูเข้ามาในชีวิตของเรานั้น เป็นของประทานพิเศษ ทำไมที่พูดถึงว่าเป็นของประทานพิเศษเพราะว่าคนเหล่านั้นถ้าย้อนกลับไปพระคัมภีร์ได้พูดถึงว่าเขาเหล่านั้นเป็นคนเลวี ไม่ทราบพี่น้องทราบหรือไม่ว่าความแตกต่างระหว่างคนเลวีกับคนปุโรหิตในการปฏิบัติพระเจ้าในพระนิเวศของพระเจ้านั้นต่างกันอย่างไร ปุโรหิตนั้นพระเจ้าทรงกำหนดว่าเริ่มต้นตั้งแต่ปุโรหิตคนแรกคืออาโรน แล้วต่อมาก็จะต้องเป็นลูกหลานของท่านเท่านั้นในครัวเรือนของท่านเท่านั้นที่จะต้องเป็นปุโรหิตรับใช้พระเจ้าในพระนิเวศของพระเจ้า และในหนังสือกันดารวิถีบทที่18พระเจ้าได้ทรงโปรดประทานของประทาน คำว่าของประทานในที่นี้คือทรงให้คนเลวีนั้นเป็นเหมือนหนึ่งของประทานแก่ปุโรหิตในการปฏิบัติในพระนิเวศของพระเจ้า ถ้าคนเลวีเป็นของประทานเราจึงเห็นได้ว่าคนเลวีนั้นจึงเป็นผู้ช่วย กับปุโรหิต ต่อปุโรหิตในการปฏิบัติ ในพระนิเวศของพระเจ้าในเรื่องต่างๆไล่ไปตั้งแต่เรื่องของการถวายเครื่องบูชา เรื่องของการชำระ รวมทั้งเรื่องอื่นๆและ รวมหมายถึงการเฝ้ารักษาประตูป้องกันพระนิเวศด้วย และอีกสิ่งหนึ่งก็คือการถวายเสียงเพลงและเสียงดนตรีก็มาจาก คนเลวีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้า เราพิจารณาถึงเรื่องการป้องกันหรือเฝ้าระวังชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของเราในยุคปัจจุบัน สิ่งนี้ ก็น่าจะพิจารณาได้ว่าเป็นของประทานพิเศษที่พระเจ้าให้เรามีความสามารถ ในการเฝ้าระวัง พระนิเวศของพระเจ้าฝ่ายจิตวิญญาณ พระนิเวศของพระเจ้านั้นคือตัวเราทั้งหลายที่ไม่ให้ศัตรูนั้นเข้ามาทำลายวิญญาณหรือพระวิญญาณที่ทรงโปรดประทานให้ชีวิตของเรานั้นเป็นอันตรายหรือเป็นดั่งซ่องโจรอย่างเช่นยุคที่พระเยซูคริสต์ได้เข้าไปชำระพระวิหาร เป็นความสามารถพิเศษที่เราจะต้องรู้กลยุทธ์ อุบายการล่อลวง และป้องกันการที่จะ หักด่านทะลุทะลวงเข้ามาในชีวิตของเรา ถ้าพี่น้องไปดูในหนังสือหนึ่งพงศาวดารบทที่26เราจะเห็นได้ว่าคนเหล่านั้นที่ได้รับเลือกให้เป็นผู้เฝ้าประตูนั้น เป็นคนที่มีความสามารถ หรือพูดง่ายๆว่าเป็นคนที่มีความรู้ ทางด้านพระวจนะคำของพระเจ้า เป็นคนที่มีกำลังคือมีฤทธิเดชที่ได้รับจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ คนเหล่านั้นเป็นผู้ใหญ่ เป็นผู้ ครอบครองในครัวเรือนของตน เป็นอย่างดี จึงเหมาะแก่หน้าที่ของเขาในการดูแล และปกป้องพระนิเวศของพระเจ้า ด้วยเหตุนี้เราจึงเห็นได้ว่าหน้าที่ในการ เฝ้าระวังป้องกันไม่ให้ศัตรูเข้ามานั้นจึงเป็นของประทานพิเศษที่เราทั้งหลายควรจะต้อง เรียนรู้และได้รับ จากพระเจ้า สิ่งแรก ก็เพื่อตัวเราเองก่อน ไม่ให้ศัตรูนั้นเข้ามาได้โดยง่าย ถ้าพี่น้องจะสังเกตสถานการณ์ในยุคปัจจุบัน เดี๋ยวนี้เราไม่ได้พูดถึงเรื่องของวิธีการที่มารจะเข้ามาในชีวิตของเรา โดยวิธีแบบเดิมๆมารทันสมัย ตั้งแต่มีอินเทอร์เน็ตออนไลน์ เมื่อก่อนใช้ คอมพิวเตอร์ ออนไลน์เดี๋ยวนี้ใช้สื่อ ออนไลน์ โซเชียลมีเดีย เดี๋ยวนี้เข้าถึงมือถือเข้าถึงตัวคนได้ง่าย และทุกอย่างล้วนแล้วแต่สามารถจะทะลุทะลวงเข้ามาถึงชีวิตของเราถ้าเราไม่เรียนรู้ที่จะ เป็นคนเฝ้าระวังชีวิตของเราเองมารก็สามารถจะเข้าถึงตัวเราได้ โดยง่ายดาย ทุกวิถีทางและทุกโอกาสด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังจึงเป็นเรื่องของการเฝ้าระมัดระวัง อีกสิ่งหนึ่งถ้าเราจะสังเกตในพระคำตอนนี้ คนที่เป็นยามเฝ้าประตูนั้นมีจำนวน 4,000 คน พระคัมภีร์บอกว่าคนที่เป็นนักร้องนักดนตรีและถวายเสียงแห่งการสรรเสริญนั้นก็จำนวน 4,000 คนด้วย ถ้าผมเปรียบเทียบเป็นตัวเลขง่ายๆ 4,000 คนก็แสดงว่าความสำคัญของนักร้องนักดนตรีที่จะถวายเสียงสรรเสริญนั้นมีความสำคัญเท่าๆกันกับ การเฝ้าระวังชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของเรา เท่ากัน ถ้าคริสตจักรสนใจเรื่องการสรรเสริญพระเจ้า สนใจเรื่องเสียงเพลงดนตรี ขับร้องมากแค่ไหนก็ต้องสนใจเรื่องการ ปกป้องรักษาเฝ้าระวังชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของเราเท่าๆกัน ไม่ด้อยไปกว่าการสรรเสริญพระเจ้าด้วยเสียงเพลง สังเกตดูคนที่ร้องเสียงเพลงนั้นเล่นดนตรีนั้น ได้จัดเวรยามเฝ้าทำอยู่ตลอด24ชั่วโมง คนเฝ้ายามก็เฝ้าอยู่24ชั่วโมงเท่ากัน นี่คือความสำคัญของการจัดลำดับในการที่จะต้อง ใช้ของประทานพิเศษนี้ เพื่อเฝ้าระวังไม่ให้ศัตรูนั้นเข้ามาในชีวิตของเรา และการเฝ้าระวังนี้ อยากจะบอกได้ว่าจะต้องเฝ้าอย่างเคร่งครัด ทุกเวลา ทุกโอกาสอย่าให้เผลอ เพราะว่า สิ่งที่จะเข้ามาในพระนิเวศหรือวิหารของพระเจ้า คือชีวิตของเรานั้น สามารถจะเล็ดลอดเข้ามาได้ตลอดเวลา ทุกที่ทุกแห่งมีโอกาสได้หมด ไม่ว่าจะต่อหน้าผู้คนลับหลังผู้คนไปอยู่ที่ไหนเดี๋ยวนี้สื่อต่างๆโอกาสสามารถจะเข้าถึงชีวิตของเราได้โดยตรงโดยที่ไม่มีใครรู้เห็นแต่ถ้าเราเผลอเรอเปิดโอกาสมารหรือโจรนั้นก็เข้าถึงชีวิตของเราได้ทันที สิ่งที่ อยากจะเตือนไว้เป็นจุดอ่อน คนเราสามารถที่จะ เปิดตัวเองออกเป็นช่องทาง ให้มารสามารถจะเข้ามาทำลายชีวิตของเราได้นั้น มีจุดอ่อนก็คือที่ประตู ถ้าเราจะเปรียบเทียบว่าร่างกายของเรานั้นมีประตูคือประสาทสัมผัสทั้งห้า เดี๋ยวนี้ สิ่งที่ตาเห็นสิ่งที่หูได้ยินก็เป็นสิ่งที่สามารถจะเปิดรับ สิ่งที่มาร เข้ามาสู่ชีวิตของเราได้โดยง่าย พระเยซูคริสต์จึงได้เตือนในเรื่องเหตุการณ์และวาระที่ใกล้จะถึงวาระสุดท้ายนั้นว่าให้ระวังถึงการล่อลวง แม้กระทั่งในเรื่องของพระคริสต์เทียมเท็จ ผู้เผยชนะเทียมเท็จคำสอนเทียมเท็จ หรือเล่ห์เพทุบายสารพัดอย่าง อาจจะเกิดขึ้นได้ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นการเฝ้าระวังนี้ ให้เราระวังอยู่3จุดด้วยกัน ซึ่งในหนังสือพระธรรม1ยอห์นได้พูดถึงก็คือ ให้ระวังในเรื่องของ ตัณหาของเนื้อหนัง หรือการรักโลกนี้ ในย่านของเนื้อหนัง รวมไปถึงตัณหาของดวงตา ที่เราแสวงหาที่จะมอง และอยากได้สิ่งต่างๆที่ดวงตามองเห็นและเป็นการล่อลวงถึงตัณหาที่สนองความต้องการของดวงตาของเรา และสิ่งที่ทำให้จิตใจของเรานั้นทะนงเย่อหยิ่ง ทั้งสามส่วนนี้เป็นจุดอ่อนที่มาร ต้องการจะทะลุทะลวงเข้ามาในชีวิตของเรา อีกสิ่งหนึ่งถ้าเราจะสังเกตให้ดี การเฝ้าระวังนี้ ไม่ใช่เป็นการเฝ้าระวังเฉพาะป้องกันไม่ให้ศัตรูเข้ามาในชีวิตของเราเท่านั้น ในหนังสือมาระโกบทที่ 13 พระเยซูคริสต์ได้เปรียบเทียบ ถึงเรื่องของเจ้าบ้านผู้หนึ่ง จะต้องเดินทางไกล และก็ได้มอบ ภารกิจหรือการงานไว้ให้บ่าวทุกคนในบ้านนั้นได้กระทำตามหน้าที่ของตน และมีอยู่คนหนึ่งก็คือนายประตูที่ให้เฝ้าดูแล และสิ่งสำคัญก็คือนายประตูนี้นอกจากจะเฝ้าดูแล บ้านแล้วก็ต้องเฝ้าดูแล รอคอยการกลับมาของเจ้าบ้านด้วย ในสถานการณ์ปัจจุบันนั้น นอกจากเราจะต้องระมัดระวังถึงเรื่องการที่ มารหรือศัตรูเข้ามาในชีวิตทำลายชีวิตเราแล้วสิ่งสำคัญที่สุดเราจะต้องเฝ้ารอคอยการเสด็จกลับมาของพระเยซูคริสต์ไปพร้อมๆกัน เราจะต้องเฝ้า และรอคอยการรอคอย พระเยซูคริสต์ควบคู่กับการเฝ้าไม่ให้มารนั้นเข้ามาโจมตีชีวิตของเรานั้นจึงทำควบคู่ไปพร้อมๆกัน นี่จึงเป็นหน้าที่ ของคนที่เฝ้าประตูหรือที่เรียกได้ว่าเป็นของประทานพิเศษ และของประทานพิเศษนี้ ที่เรียกว่าการเฝ้าระวังนี้มีอยู่ทุกระดับ ส่วนตัว ส่วนบุคคล เราต้องรู้จักที่จะปกป้อง รักษา พระวิหารของพระเจ้าคือชีวิตของตัวเราเองเป็นอันดับหนึ่ง และถ้า เราเป็นผู้นำในครอบครัว ต้องรู้จักปกป้องรักษาคนในครัวเรือนด้วย สามีภรรยาลูกหลานในครัวเรือนของเรานั้น มารทะลุทะลวงเข้าถึงชีวิตของพวกเขาได้มากน้อยแค่ไหน ผู้ที่มีของประทานพิเศษในการเฝ้าระวังจะต้องช่วยดูแล และลำดับถัดมาคือในคริสตจักร โดยรวมในที่ประชุมชนของผู้ที่เชื่อ อย่าเปิดโอกาสให้มารเข้ามา ในสถานที่ซึ่งเป็นคริสตจักรของพระเจ้าและเป็นวิหารที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสถิตอยู่นั่นเอง เราต้องช่วยกัน เพื่อเป็นประโยชน์ เป็นคุณประโยชน์โดยรวมต่อคริสตจักร สุดท้ายผมอยากจะบอกด้วยว่าแม้กระทั่งกษัตริย์ดาวิดเอง กษัตริย์ดาวิดได้เขียนไว้ในหนังสือพระธรรมสดุดีบทที่ 84 แท้จริงกษัตริย์ดาวิดนั้นทรงมีพระประสงค์อยู่ในพระนิเวศของพระเจ้าหนึ่งวันดีกว่าอยู่ที่อื่นเป็นพันวัน และที่สำคัญดาวิดได้เขียนเพิ่มเติมว่า กษัตริย์ดาวิดต้องการที่จะเป็นคนเฝ้าประตูพระนิเวศของพระเจ้าดีกว่าอยู่ท่ามกลางเต็นท์ของคนอธรรม เป็นผู้เฝ้ายามเฝ้าประตูรักษาไม่ให้ศัตรูเข้ามาในพระนิเวศของพระเจ้า ดีกว่าอยู่ท่ามกลางคนภายนอกซึ่งเป็นคนแต่ล้วนแต่อสัตย์อธรรม ทั้งสิ้น และนี่คือความปรารถนาของกษัตริย์ดาวิด ผมจึงจะสรุปตอนนี้ว่าการเฝ้าระวังนั้น เป็นสิ่งจำเป็น เป็นของประทานพิเศษ ที่เราจะต้องทูลขอและให้พระเจ้าช่วยเรา แล้วอย่าลืมว่าเราสนใจการนมัสการพระเจ้า สรรเสริญพระองค์มากแค่ไหน การเฝ้าระวังรักษาชีวิตของเราก็ มีมากเท่านั้นด้วย ขอเราร่วมใจกันอธิษฐาน โอ้ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ในเช้าวันนี้ ที่พระวจนะคำของพระองค์ได้สอนและตรัสในชีวิตของเราทั้งหลาย ให้เราทั้งหลายได้เรียนรู้ถึงการเฝ้าระวังชีวิตของเราที่พระองค์ทรงห่วง วิญญาณจิตของเราทั้งหลาย ที่พระองค์ได้ทรงห่วงพระวิญญาณที่ทรงโปรดประทานให้ชีวิตของเรานั้น อย่าให้มารและศัตรูนั้นมีโอกาสเข้ามา ทำลาย